กันที่คนนี้กันบ้างดีกว่านะคะซาร่าเล็กค่ะงานแต่งงานเพิ่งผ่านไปล่าสุดงานแฟชั่นก็มานะคะเพราะว่าเพิ่งแลนดิ้งถึงเมืองไทยเพราะเธอเป็นตัวแทนของประเทศไทยนะจ๊ะไปร่วมงานกับแบรนด์ดังไมเคิลคอร์ค่ะในงานนิวยอร์กแฟชั่นวีค
อืม คืออินเตอร์จริง
นี่ลุคนี้
สวยมาก
ดิฉันให้10เต็ม10นะคะคุณผู้ชม
สวยและแพง
ใช่นะมาแบบว่าดูเหมือนแบบเบาๆแต่ดูมีอะไรด้วยลุคหน้าตาเธอด้วยแหละสวย complete ทุกอย่างเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าทำเอาเจ้าตัวปลื้มสุดๆเหมือนกันนะเพราะนอกจากจะได้กระทบไหล่นางแบบชื่อดังจีจี้ฮาดิดแล้วค่ะช่างภาพฝรั่งโอ้โหกดชัตเตอร์กันพับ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 ต้อนรับอย่างดีด้วยนะคะส่วนเรื่องหลังชีวิตแต่งงานค่ะเจ้าตัวบอกว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำหน้าที่ภรรยาสักเท่าไหร่นะ
ค่ะ
เพราะว่าหนีบคุณสามีนะคะไปทำงานต่างประเทศตลอดเลยตั้งแต่แต่งงานส่วนเรื่องทายาทค่ะก็ตอบตามเดิมว่าพี่สงสัยคงจะเป็นปีหน้าเนาะ
เอาจริงๆยังไม่ได้หยุดเลยหลังแต่งงานนี่แบบน่าจะประมาณ2อาทิตย์แล้วไม่ได้หยุดยังไม่ได้หยุดพักเลยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบพี่เอ็มก็วิ่งวุ่นกับชาไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็ทำงานทั้งคู่เปลี่ยนนะคะเปลี่ยนเพราะว่าเหมือนก็อยู่บ้านด้วยกันแล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เอาจริงๆความรู้สึกข้างในอ่ะมันเปลี่ยนมันเป็นความรู้สึกที่เหมือนมันไม่ใช่เด็กๆแล้วมันเป็นความรู้สึกที่ว่า เหมือนเราต้องดูแลกันและกันจริงๆจังๆก็แอบคิดในหัวบ้างแบบจินตนาการบ้างว่าอยากจะทำอาหารบ้างอยากจะแบบเป็นแม่บ้านบ้างแต่ตอนนี้ยังไม่มีเวลาเลยเอาจริงๆเขิน ยังเรียก บางทียังเรียกเขาแบบเป็นว่าแฟนแฟนแฟนอยู่แต่ว่าบางทีเขาก็มาสามีแล้วคาสาแล้วเลยอ๋อคาสาแล้วแต่บางทีติดคำว่าแฟนอะไรอย่างงี้อยู่เนี่ยน้องก็ยังเหมือนเดิมก็ขอเวลาน่าจะประมาณอีก1 ปีอะค่ะคิดว่านะคะ
จ้ารอได้นะคะบอกเลย
เป็นผู้หญิงที่สวยมากจริงๆนะตัดผมสั้นก็สวยอันนี้ฉันสารภาพเลยฉันเคยตัดผมสั้นตามซาร่าเล็ก
หน้าครบ ค่ะ รอดไหม
ไม่เหลือ
<laughs> ไม่เหลืออะไรไม่เหลือเลย
ไม่เหลือรอดมาเลยน่าเกลียดมากหมายถึงตัวดิฉันนะคุณ
<laughs> ไว้ผมยาวดีกว่านะคุณซาร่าก็ทำได้หลายทรงนะคะความสามารถก็มีมากล้นนะจ๊ะที่สำคัญโอ้ยชนะเลิศมีสามีไปแล้วนะ
ใช่ค่ะ